นี้เราไปดูข่าวอีกข่าวหนึ่งนะฮะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะฮะระบาดหนักเลยนะครับโจรเนี่ย ไม่เว้นแม้แต่ยางอะไหล่ของหลวงพ่อหลวงพี่นะฮะ พูดง่ายว่าหลวงพ่อนี่เองเนี่ยอ่าก็มียางอะไหล่อยู่ที่วัดนะเนาะมีรถกระบะก็คือให้ให้ให้พี่ให้น้องเนี่ยยืมไปใช้ได้บ้างแล้วก็เป็นรถของวัดนี่แหละทีนี้ยางอะไหล่ก็ถอดไว้ทีนี้ก็มีชายคนหนึ่งครับมาที่วัดเนี่ยมาล้างยางอะไหล่ครับล้างเรียบร้อยนะฮะล้างเรียบร้อยแล้วก็ยังผ้าขี้ริ้วมาเช็ดอย่างดีแล้วก็ยกขึ้นท้ายรถกระบะครับยกขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็หายไปเลยทีนี้เจ้าของยางนะฮะหลวงพ่อเนี่ยเจ้าของยางมาเจอเอ้ายางจะหายไปไหนอ่ะบอกเอ้ยผมเห็นน่ะมีคนมาล้างยางของหลวงพ่อแล้วยกขึ้นท้ายรถไปอ่ะผมคิดว่าหลวงพ่อใช้มาเอาหลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ใช้มาเอา จริงๆยางมันก็มีมูลค่าประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะฮะหลวงพ่อก็เลยว่าเออคนที่เอาไปเนี่ยบางทีอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ให้เอามาคืนเถอะเราไม่เอาเรื่องอ่ะขอมาเอายางมาคืนหลวงพ่อนะฮะที่วัดแห่งนี้วัด ที่ ที่วัดที่วัดที่วัดอ่ะ ที่วัดอะไรเอ่ยลืมเลยลืมชื่อวัดเลยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอ่ะเดี๋ยวข่าวต่อไปครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะเอาอีกข่าวหนึ่งฮะ ข่าวพายุถล่มนะฮะเมื่อวานนี้เองเนี่ยครับพายุถล่มนะฮะ อ่าเผื่อพื้นที่จังหวัดสตูลนั่นเองครับก็ส่งผลให้อ่า อ่า ไฟฟ้าดับสองหมู่บ้านครับประชาชนเดือดร้อนกว่า สามพัน ขออภัย สามสิบ ครัวเรือนนะครับแล้วพื้นที่ไร่ยางเนี่ย โค่นล้มไปเนี่ยกว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่เลยนะครับซึ่งก็ได้รับความเสียหายได้ความเดือดร้อนนะครับซึ่งในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยฮะ ตำบล ตำบลควานกาหลง จังหวัดสตูลเนี่ยท่านก็บอกว่าในพื้นที่ดังกล่าวเองเนี่ยก็ได้รับความเสียหายอย่างมากก็ได้เร่งให้เจ้าหน้าที่ในส่วนของที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยในการประสานงานไฟฟ้าแล้วตอนนี้ไฟฟ้าก็ใช้งานได้แล้วแล้วก็มีการซ่อมแซมในส่วนของศูนย์พักคอยอบต.ด้วยเช่นกันฮะก็ก็ฝากระมัดระวังนิดนึงนะฮะช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศ มีมาบ่อยนะฮะมีมาบ่อยมีพายุถ้าเกิดว่าอะไรที่โครงสร้างที่ไม่แข็งแรงไม่ปลอดภัยก็อยู่อย่าอยู่ไป จับไปอยู่ใกล้มันนะครับเดี๋ยวมันจะ พังแล้วก็ถล่มทับเราครับยังไงแล้วก็วันนี้เวลาหมดครับต้องขอฝากติดตามรายการข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะทุกวันเวลาดีแบบนี้นะฮะกลับมาพบกันเช่นเดิมครับในรายการข่าวชัดประเด็นจริงโปรดติดตามทีมงานข่าวชัดประเด็นตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ Instagram และช่องทาง YouTube TikTok ต่างๆรวมไปถึงช่องทางเว็บไซต์ของรายการช่อง สิบสามสยามไทยด้วยครับขอบคุณครับ